เราได้อุปกรณ์ครบหรือยังครับพ่อ
ยังครับ แบ่งปันช่วยคุณพ่อคิดสิว่าเรายังขาดอะไรบ้าง
อยากให้คอมพิวเตอร์มีเสียงด้วยต้องใช้ speaker หรือลำโพงอันนี้ครับ
ผมเอามอนิเตอร์ตัวนี้นะครับ
คุณครูบอกว่ามอนิเตอร์หรือจอภาพเอาไว้แสดงภาพให้เราเห็นการทำงานของคอมพิวเตอร์ครับ คุณพ่อครับ ผมขอปรินเตอร์เอาไว้พิมพ์รูปภาพสวยๆลงกระดาษให้คุณแม่ด้วยนะครับ อุปกรณ์ทั้ง 3 ตัวที่แบ่งปันและคุณพ่อเลือกซื้อ เราเรียกว่าอุปกรณ์แสดงผล หรือเรียกภาษาอังกฤษว่าอุปกรณ์ output เห็นไหมคะ ขนาดคอมพิวเตอร์ยังมีอุปกรณ์แสดงผลเลย คนเราจึงมีการแสดงออกทางความรู้สึกได้หลายแบบ เช่น ดีใจ เสียใจ โกรธ และตอนนี้พี่สปีกเกิลก็ต้องไปก่อนละ ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ